ส่วนสนามอบจ.นะพรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย นะแม้ว่าหลายสนามไม่ได้ส่งในนามพรรคนะแต่คนที่ลงเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคไง
ค่ะ อืม
อย่างนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะก็มีโมเดลใช่ไหมอ่าพอไม่ส่งในนามพรรคก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคที่เป็นพันธมิตร
ค่ะ
นะปรากฏว่ากวาดมาเรียบเลยจนถึงตอนนี้มาเป็นเบอร์หนึ่งนะสนามอบจ.ตอนนี้
มากสุดเลยนะ
มากสุดเลยนะ เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายลงเลือกตั้งท้องถิ่นในนามของพรรค นะแต่บางคนก็สังกัดพรรคภูมิใจไทยบางคนก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันก็ช่วยกันครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนนะภูมิใจพรรคภูมิใจไทยเราไม่มีนโยบายส่งในเรื่องท้องถิ่นในนามพรรคเพราะเห็นว่าท้องถิ่นบางคนก็เป็นพี่น้องกัน ถ้าเป็นพี่น้องกันเขาเขาก็ช่วยเหลือกันด้วยความเป็นพี่น้องแต่ถ้าเกิดแบบช่วยปุ๊บสมมุติว่าน้องกับพี่ อยู่คนละพรรคกันในทางการเมืองแต่ถ้าเป็นพี่น้องก็ไปช่วยกันแต่ถ้าเกิดพี่ ไปสังกัดพรรคสมมติพรรคภูมิใจไทยส่งแต่น้องอยู่พรรคเพื่อไทย น้องเขาก็อยากถึงแม้อยากจะช่วยพี่เขาก็ต้องเกรงใจพรรคเพราะฉะนั้นเราเราปล่อยให้เป็นเรื่องของ ของ ของท้องถิ่นเลยดีกว่าเพราะว่าเอ่อมันเป็นการเมืองในในพื้นที่นะครับไม่ใช่การเมืองใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาถ้าเกิดถ้าเกิด เอ่อวงวานว่านเครือของเขาเนี่ย สนับสนุนกันได้ทุกตัวผู้สมัครเขาก็คง คงคงจะมีความสบายใจกันมากกว่า
แปลว่าไม่ไม่ได้มีทัพหลวงส่งกำลังภายในไปช่วยอะไร
ไม่มีส่งมาบอกแล้วไงส่งแต่ใจ นานๆได้ ส่งแต่ใจทีเออ
เนี่ยฮะนี่คือพรรคภูมิใจไทยนะสนามเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยโอ้หลายสนามเนี่ยน่าสนใจมาก
ค่ะ